สวัสดีค่ะคุณครูใหม่นะคะ วันนี้กลับมาเฉลยข้อสอบ NT วิชาภาษาไทยป.3 ปีการศึกษา 2566 ต่อค่ะ ในข้อที่ 2 ถามว่า อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อ 2 ชาวซาไกพวกเขาไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่ง เมื่อแหล่งอาหารหมดหรือมีสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิต พวกเขาก็จะย้ายที่อยู่ใหม่ ข้อ 2 นะคะ ถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้มีความหมายตรงกับข้อใดค่ะ ซึ่ง ก็คือคำว่าไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่งนะคะ ไปดูตัวเลือกที่ 1 ค่ะ ริเริ่มหมายถึงคิดใหม่ทำใหม่เป็นคนแรกนะคะ ซึ่งก็จะไม่ตรงกับ คำที่ขีดเส้นใต้ค่ะ ข้อ 2 ร้างราหมายถึงค่อยๆเลิกกันไปนะคะ ก็ไม่ตรงกับใจความนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เร่งรีบหมายถึงทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเร็วขึ้นนะคะ ก็ไม่ตรงกับใจความที่ขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ดังนั้นค่ะในข้อที่ 2 ตอบหมายเลข 4 ค่ะ เร่ร่อนก็หมายถึงไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่งนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ